สวัสดีครับ ผมนายณพพล รัตนสุนทรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันนางเมธาพรเข็มทอง หรือป้าน้อย ในนามบ้านสวนหนูดีนครนายกค่ะ บ้านสวนหนูดีเริ่มการเพาะเลี้ยงไข่ผำเนี่ยเนาะ เริ่มแรกเราอะ เราเลี้ยงเป็ด เราเลี้ยงเป็ดไว้เมื่อสิบเกือบยี่สิบปีแล้วแหละ เลี้ยงแล้วก็ขุดเป็นบ่อเล็กๆไว้ให้เป็ดเล่นน้ำ เราก็ไปตักแหนจากลำคลองมามาให้เป็ดกิน หลังจากเลิกเลี้ยงเป็ดแล้ว เอ่อ น้ำมัน น้ำในบ่อมันก็แห้ง แห้งเนาะ แล้วพอถึงหน้าฝนมา น้ำมันก็ขึ้นมา เราก็ไปมองเห็น เห็น เห็นไข่ผำกับแหนในบ่อ เออ แล้วก็ดูสังเกตของเขาว่า เออ เออ เวลาหน้าแล้งเขาก็ยุบลงไป เวลาหน้าฝนมาเขาก็ยังขึ้นมาอีกหลายรอบ พอเกษียณ เราก็เลยมีเวลาเนาะ ก็เลยไปลองคัดแยกไข่ผำในบ่อจากแหนเป็ดอะ มาลองเลี้ยงในกะละมังเล็กๆ เราก็เลี้ยงในผำเนี่ยในกะละมัง ว่าเขาจะขยายไหม เออ เขาก็ขยายดี ขยายมาเรื่อยๆ แล้วก็เลยเริ่มจากกะละมังเล็กๆ ก็มาเป็น เอ่อ เป็นบ่อวงปูน มาเป็นกระบะผสมปูนอะไรเงี้ย แล้วก็ขยายมา เอ่อ แล้วเราก็ขยายไปถึงเป็นบ่อ เอ่อ พลาสติกเนาะ บ่อพลาสติกอะ เอ่อ เราก็จะมีสองรูปแบบคือเป็นขุดลงไปห้าสิบเซน แล้วก็ปูผ้าพลาสติก แล้วก็ใส่น้ำไปสักสามสิบเซน บ่อ บ่อเนี้ยเนาะ แล้วอีกบ่อหนึ่งเราก็เป็นปูผ้าพลาสติกปูกับพื้น ยกขึ้นมา มีน้ำสักยี่สิบเซน แล้วก็เลี้ยงผำ เอ่อ ขยาย ขยายมาเรื่อยๆ แล้ว ช่วง ช่วงพอดีเป็นช่วงที่ เอ่อ สื่อและโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ย เขา บูมเรื่องไข่ผำว่า เป็นพืชที่มีโปรตีนสูง มีคลอโรฟิลล์ มี อ่า มีวิตามิน บี สิบสอง เนาะ
โปรตีนสูง
เออ เราก็เลย เอ่อ คน เราก็เลยลงเฟซลงไลน์อย่างเงี้ย ลง TikTok คนก็เริ่มติดตามเรา เริ่มรู้จักเรา เริ่มเข้ามา เอ่อ ศึกษาเรียนรู้ไข่ผำกับเราที่ ที่บ้าน แล้วก็ได้นำไข่ผำเนี่ย ไปทาน ไปเพาะเลี้ยงต่อ มันก็เลยเป็นธุรกิจเล็กๆของบ้านสวนหนูดี เริ่มจากตรงนี้มาค่ะ
ต่อไปก็มีงานวิจัยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็ <coughs> ทางคณะเภสัช ของมสวองครักษ์เนี่ยนะครับ เราก็ได้ร่วมมือกัน เราส่งไข่ผำไปให้ทาง อาจารย์เขาทำวิจัยนะครับ พบว่า ไข่ผำเนี่ย มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ สามารถยับยั้ง เซลล์มะเร็งได้นะครับ อาจารย์ท่านก็เลยทำในเรื่องของ สารสกัดแล้วก็เป็นเวชสำอางนะครับ ในช่วงนี้ก็กำลังอาจารย์เขาก็ทำวิจัยอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็จากไข่ผำที่สวนเราเนี่ยนะครับ แล้วมีโอกาสดีอันหนึ่งที่ ดร.สุพนิชนะครับของ ทางสวทชนะครับ ท่านก็มาเป็นที่ปรึกษาในโครงการทำนวัตกรรมไข่ผำแบบคอนโดนะครับ ซึ่งเราจะผลิตไข่ผำแบบ ที่สะอาดที่สุดนะครับ แล้วก็สามารถรับประทานดิบได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่ครับ
อ่า แล้วก็ เหมือนช่วงนั้นก็เป็นช่วงประมาณปีหกสี่ใช่ไหมครับที่เริ่มแบบ
หกสี่ ต้นปี
ครับก็คือแม่ทำโซเชียลเองเลย
ทำเอง
มีเดีย
ทำเอง
ทำทำยังไงเอ่ยเล่าเล่าให้ฟัง
ส่วนใหญ่ก็เป็น Facebook ที่เราเล่นอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็เรา
เป็นเฟซเป็นไลน์อย่างเงี้ย
ทำ
แล้วก็หัดเล่น TikTok เออ
TikToker ด้วย <laughs>
<laughs> แต่ก็เล่นไม่เก่งหรอกอะ
หมายถึงก็ตัดคลิปเองอะไรเองด้วย
ก็ ไม่ไม่ตัดไม่เป็น ก็ลงลงรูปถ่ายสั้นๆ
แล้วก็ถ่ายสั้นๆเอา
ครับแล้วจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนที่มันรู้สึกว่าเอ๊ะตรงเนี้ยทำแล้วมัน work คือตรงไหนช่วยเล่าให้ฟัง
จุดจุดเปลี่ยนจริงๆก็ ตอนที่ไข่ผำบูมที่ทางรัฐบาล ชุดก่อนนู้นนะที่ว่าเขาจะ สนับสนุนในเรื่องของการผลิตไข่ผำเป็น superfood นะครับ ตอนนั้นน่าจะสมัย ถ้าจำไม่ผิดคือ ท่านอลงกรณ์พลบุตรนะท่าน เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีเกษตรแล้วก็ทำเรื่องนี้ขึ้นมาจนไข่ผำดังขึ้นมานะครับแล้วก็ ทางสื่อทางอะไรก็ลงรวมทั้งตอนนี้ มีต่างประเทศต้องการที่จะใช้เป็นโปรตีน จากพืชเนี่ยครับจำนวนมากนะครับเพียงแต่ว่า ทางผู้ผลิตเนี่ยไม่สามารถที่จะผลิตได้ ทีละจำนวนมากๆนะครับเนื่องจากเขาต้องการไข่ผำแห้ง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งหลายคนสนใจ ตัวนี้ขึ้นมาครับ เมื่อประมาณสักสองหรือสามปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เราได้รับเชิญจากทางพิพิธภัณฑ์ เกษตรเฉลิมพระเกียรตินะครับที่นวนครเนี่ยให้เราไปเป็น วิทยากรนะครับ สอนในเรื่องของการเพาะปลูกไข่ผำนะครับแล้วจากนั้นมานะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ คนที่สนใจไข่ผำ search เข้าไป หาองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยก็ไปเจอใน YouTube ของพิพิธภัณฑ์นะฮะ ก็ได้ติดต่อมาทางทางเราว่าเออได้ดู YouTube แล้วสนใจ นะครับเพราะฉะนั้นก็ทางพิพิธภัณฑ์ ก็มีส่วนหนึ่งนะครับซึ่งทำให้ คนได้รู้จักสวนเรามากขึ้นนะครับ
รู้จัก เราก็เคยไปแปรรูป เป็นขนมปังเนยกระเทียมไข่ผำที่พิพิธภัณฑ์ด้วย แล้วก็มีลูกค้าที่เคยไปอบรมไปดูงานที่นั่นเคยสั่งไข่ผำไปทาน แล้วก็สั่งขนมปังเนยกระเทียมไข่ผำไปทานด้วย
ในเรื่องของการตลาดนะครับเรา ทำเนี่ย ส่วนหนึ่งเราจะเป็น ผำรับประทานกับอีกส่วนหนึ่งผำ ที่ใช้สำหรับ เป็นพันธุ์ คือการเพาะเลี้ยงไข่ผำที่เป็นแบบรับประทานเนี่ยเราเราไม่ต้องไปดูแลอะไรมันมากนะครับ แต่ผำที่เราคัดแยกไว้เป็นบ่อของ ไข่ผำที่เป็นพันธุ์เนี่ยเราต้องดูแลอย่างดีนะฮะแล้วก็ อย่างน้อยก็ไม่มีวัชพืชเจือปนนะครับ เพราะฉะนั้นการการขายของเราเนี่ยก็คนละราคา ขายเป็นไข่ผำรับประทานเนี่ยตอนนี้เราขายอยู่แค่กิโลละแปดสิบบาทนะครับถ้าขายเป็นพันเนี่ยถ้าเป็นโกโบซ่าก็พันละร้อยละขอโทษถ้าเป็นพันโกโบซ่านะครับก็เป็นกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับถ้าอาเลซ่ากิโลละสองร้อยบาทนะครับซึ่งก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับพันโกโบซ่าเนี่ยจะเขียวสด กับพันอาเลซ่าเนี่ยจะเขียวเข้มแล้วก็ตามที่ไปวิเคราะห์สารอาหารเนี่ยจะมีโปรตีนสูงกว่านะครับสื่อที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น สื่อออนไลน์นะครับใน Facebook ของเราเนี่ย ไลน์ของเรานะครับ แล้วก็อาศัย เพื่อนฝูงคนรู้จักแนะนำกันมานะครับ
การขายของเราก็ใช้การขนส่งรถเย็นเนาะ รถที่ควบคุมอุณหภูมิ ผำเราก็จะไม่เสีย ถึงเราจะส่งไปเหนือไปอีสานไปใต้อะไรอย่างเงี้ยผำเราก็ยังสดอยู่ ค่ะ
ครับอยาก ช่วยสอบถามนิดนึงครับอยากรู้ว่ารายได้ต่อเดือนเป็นยังไงบ้างกับการทำเกี่ยวกับเรื่องไข่ผำพอจะพอจะบอกได้ไหมครับ
รายได้ต่อเดือน เฉลี่ยเฉลี่ยเนาะ คือเราก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะมาก น่าจะ หมื่นห้าขึ้นมั้ง
ประมาณ
หมื่นห้าขึ้นครับ
ค่ะ
แล้วต้นทุนเป็นไงบ้างครับพ่อ
ต้นทุน ต้นทุนเนี่ยต้นต้นทุนคือแรงไง แรงครับ กับ พันธุ์เรามีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ลงแรงล้างในการถ่ายน้ำนะครับการให้ปุ๋ยถ่ายน้ำนะครับแล้วเก็บมาทำความสะอาดสำหรับส่งขายนะครับ ต้นทุนน้อยมากครับและระยะเวลาสั้นก็คือ เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยสามารถเก็บเก็บขายได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวตอนพ่อทำไข่ผำ พ่อจะเริ่ม อยากสอบถามเกี่ยวกับเหมือนบ้านของสวนนี้ก็มีแบบว่า มาแลกเปลี่ยนความรู้ได้
ค่ะ ได้
มีอบรม
ว่าแบบมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
อ๋อได้
เอ่อ ทางบ้านสวนหนูดีเนาะ ก็มี ก็มีลูกค้า อย่างเงี้ย ที่เขาสั่งซื้อไข่ผำ อย่างเงี้ย เขาสนใจอยากปลูกเป็น เขาอยากเรียนรู้ อย่างเงี้ย เราก็เลยเปิดเป็นอบรม เดือนละครั้ง วันอาทิตย์แรกของเดือน เดือนละครั้ง ให้เขามาเรียนรู้ เราก็จะสอนเรื่อง อ่า เรื่องน้ำ เรื่องสารอาหาร เรื่องการดูแลไข่ผำ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ มีสอนเขา แล้วก็ ทำ เมนูอาหารจากไข่ผำให้เขาทาน ค่ะ
อันนี้มีค่าใช้จ่ายไหมครับ
อันนี้มีมีเป็นค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่าเราต้องเลี้ยงอาหารเลี้ยงอะไรเนาะเราก็
มีค่ะ เพราะว่าเรา เราทำอาหารเนาะ เรามีเบรก มีอาหาร สี่ อย่าง
นะครับ
ค่ะ เรา เราคิดเป็นหัว หัวละ ร้อยสี่เก้าเก้า ค่ะ
วันละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับซึ่ง
วันเดียวที่จบ
จบค่ะ เริ่มตั้งแต่ เก้า โมงถึงบ่าย สอง เริ่มตั้งแต่ เก้า โมงเช้า ถึงบ่าย สอง
ไข่ไข่ผำเนี่ยนะครับ เอ่อเป็น superfood แน่นอนเพราะว่าส่วนหนึ่งมีมีการที่เขาทำแล้วก็คือเป็นอาหารสำหรับนักบินอวกาศนะครับ ซึ่ง สารอาหารเนี่ย มีมากกว่าพืชผักอย่างอื่นๆนะครับรวมทั้งวิตามิน บี สิบสอง ด้วยนะครับ และที่แน่ๆเลยก็คือโปรตีนนะครับ โปรตีนจากไข่ผำเนี่ย จะผู้บริโภคแล้วยังไม่เคยเจอใครแพ้ไข่ผำ นะต่างจากโปรตีนถั่วเหลืองซึ่งมีคนที่แพ้โปรตีนถั่วเหลืองนะครับเพราะฉะนั้น ไข่ผำเนี่ยเป็น superfood แน่นอนครับ